ครับสวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ สำหรับ วันนี้ก็จะเข้าสู่ในช่วงภาคเรียนที่2ต่อเนื่องจากภาคเรียนที่1นะครับ เราก็จะเข้าสู่ หน่วยการเรียนรู้ ที่3งานเกษตรงานอาชีพ พูดถึงงานเกษตรนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่ในเนื้อหา การเรียนรู้สัปดาห์นี้ก็จะเป็นการพูดคุยทักทาย โดยภาพรวมก่อนนะครับ โดยปกติแล้วนักเรียนอยู่ที่บ้านก็ มาสเตอร์ก็ขอให้นักเรียนและผู้ปกครองเนี่ยมันดูแลสุขภาพ ของตัวเองให้เป็นปกติให้ มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับปลอดภัยอยู่ห่างไกล โควิดล้างมือให้สะอาด แล้วอันที่สองก็เรื่องของการ รับประทานอาหาร รับประทานอาหารก็กินร้อนช้อนกลาง หมั่นล้างมือ ก็โดยประมาณนะครับ แล้วก็อันที่สามก็จะ ที่ขอฝากนักเรียนก็เรื่องของ การเล่น หนึ่งการเล่นหรือว่าการอยู่ใกล้ชิดกับผู้ปกครอง ผู้ปกครองก็ควรจะหมั่นดูแลบุตรหลาน บางทีนักเรียนบางคนก็ไปทำงานกับผู้ปกครอง บางคนก็อยู่บ้านโดยลำพังบางคนก็อยู่กับ พี่หรือว่าอยู่กับเพื่อนบ้านลุงป้าน้าอา ที่สำคัญนักเรียนก็ต้องมีความรับผิดชอบก็คือ อย่าดื้ออย่าซน อยู่กับ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็อย่าอยู่ห่างไกลสายตานะครับที่สำคัญก็อย่าห่าง การเรียนมาก แล้วก็อย่าเล่นเกมเล่นโทรศัพท์มากเกินไปนะครับนักเรียนครับ และที่สำคัญข้อที่4ก็ฝากไว้ก็เรื่องสภาพแวดล้อม หมายความว่าสภาพแวดล้อมของนักเรียนแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันบางคนก็จะเล่นเฉพาะบริเวณบ้านตนเองบางคนก็อยู่ในห้อง โดยส่วนมากบางก็จะมีเพื่อนบ้านเราก็ ดูแล ตนเองดูแลเพื่อนเพื่อนด้วย ไม่ไปห่างไกลไม่ไปเล่นไกลบ้านพูดง่ายๆนะครับเพราะว่าโดยส่วนมากถ้าเราไปเล่นไกลบ้านปั่นจักรยานหรือว่าไปเล่นน้ำ กลัวประสบอุบัติเหตุนะครับเราก็จะได้เห็นข่าวทีวีออกบ่อย แม้กระทั่งเล่นอยู่บ้านเราก็ต้องควรระมัดระวังพวกไฟฟ้า ที่ชาร์จแบตเล่นโทรศัพท์ชาร์จแบตไว้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการทักทายนักเรียนในช่วงภาคเรียนที่2กัน เพื่อที่จะไม่ให้นักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองเกิดการเครียด จากการเครียดเยอะในเรื่องของการเรียนเยอะเกินไป ก็จะพยายามที่จะลดงานให้นักเรียนตั้งใจฟังอ่านแล้วก็ฟังเยอะๆเพื่อที่จะได้ข้อคิด ก็จะไม่สำหรับวิชาการงานอาชีพนี้ก็จะไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องของการ ทำแบบฝึกหัดเยอะส่วนมากก็จะลงมือปฏิบัติ เดี๋ยวเปิดเรียนเราก็คงจะมีการปลูกผักสวนครัวกัน โอเคนะครับวันนี้ก็ โดยประมาณก็ถือว่าเป็นการทักทายนักเรียนก่อนเปิดภาคเรียนนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากข้อคิดก็คือขอให้นักเรียน มีสุขภาพร่างกายหรือว่ามีสติ มีสติทำอะไรก็ให้รู้จักคิด มีสติทุกเมื่อ คิดก่อนพูดไม่ใช่พูดแล้วค่อยคิดนะครับครับสวัสดีครับนักเรียนครับสวัสดีครับ
อืมได้อยู่